ถ้าท่านทำตัวแข่งกับสังคมทางแห่งความล่มจมกำลังตามมา ถ้าท่านทำงานเห็นแก่หน้า ท่านจะพบกับปัญหาเรื่อยไป ถ้าท่านทำตัวเห็นแก่ได้ ท่านอย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูง ถ้าท่านกลัวจนเกินไป ท่านจะทำอะไรไม่ได้ความ ถ้าท่านกล้าจนเกินงาม ท่านจะพบกับความเดือดร้อน ถ้าท่านขาดความพอดี ท่านจะเป็นหนี้เขาตลอดกาล ถ้าท่านหวังแต่ความสนุก ท่านจะเป็นทุกข์มหาศาล ถ้าท่านขาดความยั้งคิดชีวิตทั้งชีวิตจะหมดความหมาย ถ้าท่านทำใจให้สงบ ท่านจะพบกับความสุขที่เยือกเย็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิม วันนี้ทุเรียนอายุ 77 วันนะครับ 11 สัปดาห์หรือ 77 วันนะฮะ วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาออกจากบ้านตั้งแต่เกือบตี 4นะฮะ เกือบตี 4มาถึงนี่ก็ประมาณตี 5:30ก็มาไล่พ่นยา อันนี้คือทรงต้นทุเรียนที่ผมว่าผมชอบทรงนี้นะครับ ที่เคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเมื่ออายุครบ 70 วันเนี่ยผมจะชอบทุเรียนทรงนี้มากเลย เราจะเห็นว่าลำต้นเขาจะใหญ่ ลำต้นเขาจะใหญ่แล้วทรงเขาจะแข็งแรงนะฮะถ้าได้ทรงนี้หมดทั้งสวนเลยโอ้โหจะแฮปปี้มากเลยนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะฮะมันก็ มีค้ากันไปนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเราพ่น ยาเราก็ ปรากฏว่า ตั้งแต่วันจันทร์ยันวันศุกร์วันเสาร์เลยนะฮะหมอกลงทุกวันเลยครับที่นี่ หมอกลงทุกวันเลยใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะเราก็ เรียบร้อย2ต้นนะฮะ พอหมอกลงเสร็จปั๊บนี่ก็ เรียบร้อยไป2ต้นเลย นะฮะ เรียบร้อย2ต้นนี้เรียบร้อยยังไงก็คือเชื้อราแหละครับนะฮะ อย่างหน้าฝนเนี่ยเรากู้ราได้นะเรากู้เชื้อราได้เพราะว่าหน้าฝนเองเนี่ยลักษณะของฝนตกเนี่ยครับ พอฝนตกปั๊บเนี่ย ฝนหยุด อากาศมันก็จะไม่ชื้นมากแล้วนะฮะแต่ถ้าหมอกลงเนี่ยอันตรายมากนะ สำหรับทุเรียนเล็ก หรือแม้แต่ทุเรียนที่เรา ต้นโตแล้วเราไม่ได้แต่งให้มันโล่งในกรณีที่ความชื้นเยอะๆนะฮะ พอดีไล่พ่นยาเมื่อเช้าได้เห็น2ต้น แล้วก็ลากินยอด ก็คือต้นเดิมนะครับ ต้นเดิมที่เราเคยกู้ไว้แล้วเราเขา แตกใบอ่อนรัดใบอ่อนละนะเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ ลักษณะของรานะฮะ ลักษณะของเชื้อราเข้าก็จะเป็น ประมาณนี้เลย นะ นี่ครับ คือเขาจะแห้งไปเลยครับ เห็นไหมฮะว่าเขาจะแห้ง ชัดไหมเนาะ เนี่ยฮะ เขาจะแห้งไปเลยตามต้นตามกิ่งเขา อันนี้เดี๋ยวต้องตัด นะ ผมก็จะตัดประมาณตรงนี้ นะฮะ เราจับดูตรงไหนมันพอนั้นเราก็จะตัดออกไป มีสองต้น ตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ ด้านบนต้นหนึ่ง หมอกนี่ความชื้นในอากาศก็คือ 90% ขึ้นไปนะฮะแล้วเขาก็อยู่นาน ตั้งแต่5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ย 4-5 ชั่วโมงแล้วก็อยู่นาน ขนาดเช้ามาเนี่ยผมรีบรดน้ำแต่เช้าเลย ทำไมต้องรดน้ำแต่เช้าคือผมจะล้างพวกหมอกพวกนี้ฮะ พวกหมอกพวกน้ำค้าง ถ้าหมอกน้ำค้างเนี่ย มันจะเค็มหน่อย นะฮะเราเลยน้ำในบ่อขึ้นมาลดมาชะล้างก็ลงไป โอเคฮะเราก็เหมือน ได้เรียนรู้เนาะ ได้เรียนรู้สภาพอากาศ เพราะอย่างช่วงหน้าฝนนี้ผมเข้าใจ ทิศทางของน้ำ เข้าใจในเรื่องของ ปริมาณน้ำฝนแถบนี้ละนะฮะ ทีนี้มาเรื่องหมอกนี่แหละฮะเรื่องหมอกเรื่องเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ย เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเจอหมอกเนี่ย เราก็จะ ต้องแก้ไขอย่างไร แก้ไขก็คือว่าเราต้องพ่นราแหละครับ พ่นยาเชื้อรา พ่นยาเชื้อราต้องใช้เชื้อยาตัวราตัวที่มันครอบคลุมมากกว่านี้นะ โดยรวมนะฮะ โดยรวมผมก็คือว่าเมื่อเช้าพ่นยาเนี่ยเราก็เจอแมลงปีกแข็งด้วย พ่นทุกอาทิตย์นะ ทุกอาทิตย์ก็ยังเจอแมลงปีกแข็งบางต้นนี่ 2-3 ตัวเกาะกันอยู่ นะ เกาะเรียงแถวกันเลยอะครับ แมลงปีกแข็งคล้ายๆ จริงๆเราพ่นยาทุกอาทิตย์ถามว่าทำไมแมลงปีกแข็งยังเข้า ของผมก็คือเนี่ยฮะเราดูพวกหญ้าพวกอะไรวัชพืชในแปลงผม เนื่องจากผมมาสวนอาทิตย์ละครั้งอะเนาะเราทำงานประจำก็ ทำงานประจำ อาทิตย์ละ6 วันอยู่แล้วอะครับจันทร์ถึงเสาร์ นะฮะ พอทางบริษัทเขาปรับขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายแล้ว เดี๋ยวว่าจะลองทำเรื่องขอหยุดวันเสาร์ดูก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นเป็น2 วันนะ เนี่ยฮะเลยไม่มีเวลามากำจัดพวกวัชพืช แล้ววันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะเลยไม่ได้เอาเครื่องพ่นยามาตอนแรกว่าจะมาพ่นยา พอดีวัดที่บ้าน ทอดกฐิน บ้านเลยไปทำโรงทานกันนะฮะ ผมเริ่มมอไซค์ขึ้นมา เนี่ยต้องลองวิ่งไปหาแถวนี้ดูครับว่ามีถังพ่นยาแบบ แบตเตอรี่ไหม อาจจะเอายาหญ้ามาพ่นโฉบๆชั่วคราวไปก่อน ต้องกำจัดแหล่งพักอาศัยของพวกศัตรูพืชนะครับ นี่ฮะนี่ นะผมพ่นยาไปนะครับบินมาเกาะแล้วนี่ บินออกไปละนะฮะ พ่นยาไปแมปเห็นไหมฮะบิน มาเกาะเลยเนี่ยฮะจะเป็นแมงประมาณนี้เลย เป็นแมงพวกนี้เลยครับ เนี่ยฮะ แมลงเยอะมากเพราะเขาอยู่ตามต้นไม้ แล้วก็ ต้นหญ้าพวกนี้เขาจังหวะเขาออกดอกพอดี พอเขาออกดอกปั๊บเขาเลย แมลงเลยมาเลยนะฮะ มาเขาหอมเกสรดอก หญ้าเนาะเขาก็เลยมากันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องยอมฮะได้อย่างก็ต้องเสียอย่างเนาะ เพราะยังไงช่วงนี้ทุเรียนเรายังไม่โตเราก็ต้อง ทำงานประจำไว้ก่อน งานประจำก็เป็นรายได้หลักของเรานะฮะ อันนี้ก็รอเกษียณเพราะตอนนี้ผมก็อายุ48ละ30พฤศจิกายนก็48แล้วก็จะว่าจะขอเกษียณ55นี่เรามีเวลาอีก7ปี7ปีนี้ทุเรียนผมก็ น่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้บ้างแล้วนะครับ ก็รัดดีอยู่นะรัดขึ้นดีอยู่ อันนี้ก็คือต้นที่ เจ้าของสวนแฟนผมเข้ามาใส่ปุ๋ยรอบไปแล้วแล้วเขาลองเทียบดู ต้นนี้ก็คือความสูงเขาสูงเท่าอกอะนะฮะต้นขวามือนะฮะ ส่วนต้นพวกนี้ก็จะ ได้สูงต้นตรงนี้ก็คือแถวนี้ทั้งแถวสองแถวเนี่ย ผมไม่ได้บังร่มเงา จะเห็นไหมครับว่าเขาค่อนข้างจะแข็งแรงนะ เราไม่ได้บังร่มเงา ทางบังร่มเงาพอเราถอดสแลนออกปั๊บเนี่ยเหมือนเขาชะงักไปพักหนึ่ง เพราะเขาเคยอยู่ในร่มมานะฮะอยู่ในร่มแล้วโดนฝนโดนลมพายุพัดทับไปใส่เป็นเชื้อรา เนี่ยครับ เพราะนั้นปลูกทุเรียนหน้าฝนนะฮะถ้าเป็นหน้าฝนแล้วเนี่ยครับ เป็นตัวอย่างแล้วแต่พื้นที่อีกเนาะแต่ถ้าพื้นที่แถวปราจีนบุรีหรือว่าที่ฝนตกชุก มีความชื้นเยอะๆช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็ไม่ต้องบังแดดก็ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเขาก็ ฟื้นตัวไวมาก ส่วนชุดที่บังสแลน เดี๋ยวถ่ายดูต้นที่บังสแลนแล้วออกมา บังสแลนมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ นะฮะแต่เดี๋ยวหน้าร้อนก็คงเอาสแลนมาบังเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกสองต้นนี้ให้ดูความสูง เจตนาที่ผมบังสแลนแบบ กั้นไม่แบบ เปิดเฉพาะทิศใต้นะฮะ ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะอยู่ในสแลนด้านขวามือก็โดนแดดหน่อย พอด้านซ้ายมือปั๊บเนี่ยเขาจะพุ่งหาแดด ก็เลยได้ความสูง ด้านขวามือก็ จะแตกออกเป็นทรงพุ่มหน่อยๆนะฮะ ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อย แต่เราพลาดตรงว่าฝน ตกความชื้นมันเยอะ แล้วผมเดินหาต้นที่เป็นเชื้อราอีกต้นหนึ่งไม่เจอ อยู่ด้านบนนี่แหละครับ ก็ต้องตัดครึ่งนะฮะตัดครึ่งไปเลย ตัดครึ่งทิ้งไปเลยครึ่งต้น รัดดีทั้งสวนแล้วนะครับ ประมาณ 90% ก็มีอยู่ 10% เหมือนกันที่ ยังไม่รัดยังทรงๆอยู่ อย่างต้นนี้ฮะต้นนี้ยังไม่รัดก็คือรัดพร้อมถุงเลยต้นซ้ายมือนี่ยังไม่รัด แต่ให้สังเกตนะฮะว่า ถ้าเขาไม่รัดให้สังเกตลำต้นว่า ทางขวาลำต้นที่เขารัดเนาะ ต้นเขาก็จะเล็กหน่อย ส่วนทางนี้ที่ต้นเขายังไม่รัดเนี่ยใบเขาสมบูรณ์ใบใหญ่แข็งแรงแล้วดูลำต้น ใหญ่เนี่ยฮะผมชอบแบบนี้แหละ ทรงก็จะแข็งแรงแน่นอนแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ ผลของการขึงสแลนนะฮะเราก็ลมพัดมาใส่ เนี่ยฮะ แล้วก็โดน ปักหลักลมพัดโยกยอดหักมั่งอันนี้ตัดไปละนี่เริ่มฟื้นละนะครับ อีกต้นหนึ่งหาไม่เจอละ นะฮะก็เดี๋ยวต้องเดินไล่ดูครับ ไงต้องตัดนะฮะถ้าไม่ตัดคือเขาก็จะลามเป็นไปทั้งต้นเลยแหละครับ ถ้าเราตัดคือเราได้ไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูกใหม่เนาะ ครับผมวันนี้ก็ ขออนุญาตฝาก คลิปวิดีโอไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube อีกหนึ่งคลิป แล้วก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ